ตัวใหญ่มาก
รอแป๊บนึง
อย่าไปเร็ว
เรือไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
น้ำปลา
เรือประมง
หน่อย เรื่องไปแล้ว
เรือไปแล้ว
คนภูเขาแล้ว มันภูเขาใหญ่ๆสูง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 มาก
สูงมาก <laughs>
เลย
กุ้งนะ ตัดมือออกมาแล้ว
นะคะขอบคุณค่ะครบค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วปลาทูมาแล้วเอาไว้ตรงนี้แหละ
นี่ไง ของโปรดใครเอ่ย ของโปรดใครคะ
กองเลย
ของโปรดแมว
ของเธอเหรอ ปลาหมึกไหมจ๊ะ ของเธอเหรอ
<laughs> จะต้นไม้นี่
ยาเดินเป็น
อุ้ยปลาทูทอดปลาทูทอดปลาหมึก
ไหนมาดูต่อ
น้ำปลาหมึก
ไป
แกงส้ม
อัน
โอ้อันนี้ไข่ตุ๋นเดือดๆเลย
นี้มันไกลจึงมันเดีย ป้าป้า
วางตัวนี้วางร้อน
ร้อนลูกร้อน
เดี๋ยวแกะให้มันร้อนเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อนมันเย็นก่อนนะ อุ้ยคลื่นมาแล้ว
ไหน
นี่ไงคลื่นมาแล้วปลุบปลุบปลุบมาแล้ว
ไหนพูด
เมื่อกี้ไงลูกมาข้างล่างนะ
คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว
อ่า
มาแล้ว
ไหน
เวลามีเรือมามันก็มีขึ้นมาลูก
นั่นคลื่น คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว
แม่
มาแล้วมาแล้วเรือเรือเรือ
ยอมมาแล้วมาเรือ ใกล้ๆบ้านเลย
ใกล้บ้าน บ๊ายบาย
ใช่
เรือเล็กเรือเล็ก
แม่ กระปู กับประตูต่อ
มีน้ำจิ้มไหมนะป๊าป๊า
เรือเล็กเรือเล็กฮะน้ำจิ้มเหรอน้ำจิ้มอะไร
นี่มาดูทอดนะ
โอ้น้ำจิ้มปลาทูทอดร้อนๆนะปลาทู
ไหน
โอ้อร่อยกุ้งน่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ชมวิวนะ ป่าชายเลน
น้ำไก่ ไอ้น้ำไก่
โอ้คลื่นมาแล้วคลื่นนะน้ำลดไปเยอะแล้วนะ
ไหน ไหน
นั่นคลื่นมาแล้ววืบวืบวืบ
จะกินตรงเวียดนาม
โอ้นี่ก็เดือดแล้ว
เดี๋ยวจะกินเป็นตูด
ป๊าป๊าเขาถังขยะให้หน่อยเลย
ดูเดือดแล้ว
ไหน
ป๊าป๊าถังขยะให้หน่อย
ได้ อุ้ยปลา
ปลากระพงนะคะ แกงส้มหน่อไม้
อืม
ไปจ้ะ ฮัลโหลค่ะ อาหารให้มันแล้ว
โอ้ปะมัน เป็นเหรียญโอ้ปูเพียบเลยนะ ปูเต็มเลย บรรยากาศร้านนะ
จะมาเร็ว
เรือเล็กมาอีกแล้ว ซิงไปแล้ว
Dia tuh tentang bentuk mamingko.
อืม
Dia ada dan bentuk mamingko dia.
โอ้ที่พักริมน้ำอ่ะ1 2 3นะ
มาป้า
อืม อืมเป็นเยอะเลย
เจยอ
อืม
นี่เรือประมง
มันเป็น ยา
เรือประมงลูกเรือประมง
หาปลา
เรือหาปลา
ยกเจ้า
เรือ
เรือทองแบนเลยนะ
หายาบา
นั่นปลาเต็มเลยนะเต็มเรือเลย คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว แล้ว รอมาโนมาอีกแล้วครับเรือประมง
เลย จะ มันหลัง
มาแล้วกลับมาแล้วเรือประมง
ป้ามา นั่งกินข้าวได้เลย
เออ อะไรเงี้ย
อุ้ยเรือนี่สวย
เรือตกหมึกหรือเปล่าเนี่ย ลำใหญ่
อิง ทางนู้นด้วย